โอ้ยมาถึงสักที ปู่เขาบอกว่าปู่เขาอยู่ที่นี่เหรอ ว่ายเรือไปดีกว่า โอ้โอ้ออมออมออม ว่าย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  ที่ จอดไปตรงนี้แหละเดี๋ยวค่อยมาสร้างต่อ เอานั่นไงเห็นแล้ววิ่งไปดีกว่า สวัสดีครับลุง ว่าไง ลุงเป็นไงบ้างอ่ะลุงเป็นไงบ้างครับ ไม่เป็นไรหรอก ลุงใด นะมีของอะไรอยากจะให้หลานโกส ทำนะอะไรเหรอครับ ดูอยู่ในกล่องนี้เหรอครับไม่ใช่ยังจะเล่นมุกอีกผมไม่ได้เล่นมุกนะครับ อีกกล่องนึง ให้ผม เก็บ แล้วไงต่อครับ ยืนสิ ให้ไปปลูกข้างๆบ้านละ ให้ทำนะถ้าไม่ทำระวังลุงเดี๋ยวลุงด่าเอานะครับแล้วทำไมที่บ้านถึงเป็นอย่างนี้ครับ เขาทำอะไรอยู่ครับ แล้วทำไมที่นี่ไม่มีคนเลยเหรอ คือว่าเดี๋ยวมีคนเองแหละ เดี๋ยวก็มีคนเองแหละแต่รอก่อนเถอะ ครับปลูกเลยครับ โชคดีนะ เวลากันสักหน่อยนะครับเอ้ยอย่าเล่นเจ้ ปลูกตรงไหนดีนะ งั้นปลูกหน้าบ้านแล้วกัน เอา 1 2 3 4 4ใช่ไหม วางเลย แล้วก็ฉาบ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  ฉาบ ฉาบฉาบฉาบ วาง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  แล้วก็ฉาบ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  แล้วก็วาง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  อยากรู้ลุงเขาจะปลูกไปทำไมเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะไม่ได้ยินเสียงใครนินทา ลุงเขายังได้ยินอีกเนาะขนาดแกขนาดนี้แล้ว โอ้ยเหลือที่สุดท้ายแล้วงั้นก็ ตรงนี้แล้วกัน งั้นก็เอาไปข้าว เอ๊ะ สวัสดีเจ้าไก่เจ้าไก่อยากกินเหรอครับ เอาไปซะ อะไรจังเลย ปลูกแค่นี้พอแล้วมั้ง ลุงครับ ลุงครับ อะไร อะไร ผมทำเสร็จแล้วครับ เอาของเก็บอันนี้ เหรอครับ เก็บ เก็บไม่ได้อะ เก็บ ลุงผมขอไปนอนได้ไหมอะ ทำไมเหรอ ตอนนี้มันยังเช้าอยู่เลยนะ ผมว่าง่วงแล้วว่า เพราะผมขี่เรือมาหาลุงนี่แหละโอ้โหมาต้องไกลมาจากกรุงเทพอะ เอาไว้แทนที่จะขึ้นเครื่องบินมาแล้ว ผมจะขึ้นเครื่องบินได้ไงเพราะว่าเครื่องบิน ไม่มีสักลำเลยทำไมล่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันทีครับ ว่างจังเลย โอ้นี่ดินนี่นา